ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน เพื่อนๆผ่านบททดสอบการเข้าไปลงทุนในหุ้นเซลเซียสกันบ้างหรือเปล่า วันนี้นะฮะเรามาดูกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนเลิกที่จะให้ความสนใจกับหุ้นตัวนี้ไปแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ทำใครหลายคนเนี่ยเจ็บแสบมากๆจริงๆนะครับสำหรับหุ้นเซลเซียสนะครับ แต่วันนี้เพื่อนๆเขากลับมาแบบยิ่งใหญ่มากๆนะครับ และน่าจะเป็นบทเรียนที่สำคัญ เป็นบทเรียนราคาแพงของใครหลายคนนะเพื่อน ก่อนหน้านี้นะฮะราคาหุ้นปรับตัวลงจากจุดสูงสุดนะครับลงไปถึง 78 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ในวันนี้เพื่อนๆราคาหุ้นกลับทะยานขึ้นมานะฮะเพื่อน year to date เนี่ยบวกไปแล้วกว่า 130 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นนะฮะ มันสะท้อนให้เราเห็นว่านะครับเราเป็นนักลงทุนที่ยาวพอหรือเปล่า หรือเราเชื่อมั่นในหุ้นนี้จริงหรือเปล่านะครับ ในยามที่เขามีวิกฤตนะฮะเราพร้อมที่จะสู้ไปกับเขาไหมนะหากเราไม่พร้อมนั้นเพื่อนเราก็จะเสียโอกาสที่จะได้หุ้นที่ได้ผลตอบแทนเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ใครที่คิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับหุ้นตัวนี้นะฮะมันทำให้เราเก็บแล้วไม่สบายใจ กินไม่อิ่มนอนไม่หลับนะรู้สึกว่าไม่สะดวกใจหรือว่าไม่สบายใจที่จะ DCA นะครับเพราะว่ายิ่ง DCA ราคาหุ้นมันยิ่งรูดลงไปเรื่อยๆนะฮะแต่ในวันนี้เพื่อนๆพื้นฐานของ Celsius นะครับกลับตาลปัตรซะอย่างนั้นนะฮะมีแต่ข่าวดีๆนะครับแล้วก็พื้นฐานเนี่ยยังดูแข็งแกร่งนะครับณวันนี้ ซึ่งวันนี้นะจะชวนทุกคนเนี่ยมาย้อนดูกันอีกทีนึงนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยงบการเงินเขาเป็นอย่างไร และในอนาคตเนี่ยเขามีแผนอะไรรองรับกันอยู่บ้างสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ มาย้อนดูประวัตินะฮะการเติบโตของ Market Cap ของหุ้นตัวนี้กันนิดนึงนะเพื่อนๆเข้าตลาดมาเมื่อปี 2008 นะฮะ ตอนเข้าตลาดมาเนี่ยหุ้นร้อนแรงมากๆนะครับแล้วก็จนเป็นที่จับตามองนะฮะของเหล่านักลงทุนนะฮะแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยพ้นพบกับหุ้น Super Stock นะหรือว่าเป็นหุ้นเด้งของใครหลายๆคนนั้นเพื่อนแต่เมื่อปี 2024 ที่ผ่านมานะฮะหุ้นนี้นะครับกลับทำจุด ที่ทำให้หลายคนเนี่ยผิดหวังนะฮะเพราะยอดขายต่างๆนะครับชะลอตัวนะครับแล้วก็สินค้าคงคลังค่อนข้างเยอะนะการที่ให้ PEPSI ช่วยกระจายสินค้านะครับทำให้งบหลังบ้านของตัวเองเนี่ย drop ลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเกิดแรงเทขายออกมาอย่างโอ้โหมหาศาลเพื่อนๆจาก Market Cap นะฮะ 12.6 billion ในปี 2023 นะ drop มาเหลือประมาณ 6 billion นะฮะ ในปี 2024 นะครับติดลบไปกว่า 50% นะมูลค่าของกิจการเนี่ยหายไปเยอะมากเลยทีเดียวนะแต่ปี 2025 นะเพื่อนอะไรอะไรกลับเปลี่ยนไปนะครับเมื่อนะฮะบริษัทกลับมาเติบโตได้อีกครั้งนะเพื่อนๆลองดูนะบริษัทนะครับเติบโตจากจุดต่ำสุดเมื่อปี 2024 นะโตขึ้นมาถึง 160% นะครับเพื่อนๆเนี่ยใครทันนะฮะตอนที่เขาดิ่งลงมานะเพื่อนตอนนั้น Market Cap ลงมาเหลือประมาณ 5 billion เท่านั้นเองนะฮะจุดต่ำสุดนะครับและตอนนี้ก็เด้งกลับไปนะครับเกือบจะ high สูงสุดของ Market Cap ที่เขาเคยขึ้นไปถึงแล้วนะครับเรื่องนี้สะท้อนอะไรเพื่อนๆสะท้อนให้เห็นว่าการแย่นะฮะบริษัทไม่ได้แย่ไปถาวรนะแย่แค่ 1-2 ไตรมาสเท่านั้นเองนะครับอาจจะสะดุดกับสถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยแต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าบริษัทแข็งแกร่งจริงนะเขาจะกลับมาได้อย่างเฉิดฉายแล้วก็เผลอๆนั้นเพื่อนอาจจะโตมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไปนะครับ แวะดูไตรมาสเขาหน่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ Celsius นะฮะ Q2 ปี 2025 นะฮะ ก็นี่เลยนะเพื่อนๆตามภาพนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่า Celsius กับ Alani เนี่ยตอนนี้เขาเป็นแบรนด์เดียวกันแล้วนะเนื่องจากว่า Celsius เนี่ยได้ไป Take over นะฮะแล้วก็รวมกิจการแล้วนะแต่ยังจะจัดจำหน่ายนะอยู่ใน 2 แบรนด์อยู่นะครับเพื่อนๆ ซึ่งดีลนี้นะฮะก็มีมาได้สักพักแล้วนะครับแล้วก็เรามาดูไฮไลท์ของเขาหน่อยนะเพื่อนเขาวางตัวเป็นพรีเมียมแบรนด์นะเพื่อน Functional Ingredient นะครับก็ใช้ Ingredient ที่เหมาะสำหรับสายรักสุขภาพนะครับซึ่งเขา ชูในเรื่องของ Energy Drink นะที่ Zero Sugar นั่นเองนะครับเขาบอกว่าปัจจุบันนะเพื่อนๆ Portfolio แบรนด์ของเขาเนี่ยมีอยู่ 2 แบรนด์หลักๆนะนั่นก็คือ Celsius นะฮะแบรนด์ต้นกำเนิดนะแล้วก็ Alani nu นะที่ เพิ่งจะไป Take over มานะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ beverage นะเบอร์ 9 นะเพื่อน Liquid Refreshment Beverage Brand in US นะฮะก็ถือว่าเป็นเบอร์ 9 นะในตลาดของอเมริกานะฮะแล้วก็การเติบโตของเขานั้นเพื่อนในตลาดของ Energy Drink เนี่ยตอนนี้เป็นเบอร์ 2 นะครับก็ถือว่าเติบโตมาได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนแล้วก็รายได้ Retail นะฮะในอเมริกานะขายได้ถึง 4 billion นะถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ปี 2025 นะเพื่อน ครึ่งปีนะครับ Financial Highlight ของเขาเขาบอกว่ารายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 billion นะฮะแล้วก็ Gross Margin เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับเกือบๆ 52% นะ Net Income นะฮะรายได้สุทธินะเพื่อนอยู่ที่ประมาณ 144 million นะแล้วก็ Adjust EBITDA นะ280 million นะฮะ Adjust EBITDA Margin นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 26% นะครับโดยประมาณ Celsius Overview นะฮะ Product ของเขาในตอนนี้นะมีอะไรบ้างนะเพื่อนก็ตามที่ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะเพื่อนก็ หลักๆนะก็เป็นแบรนด์ Energy Drink ของเขานะเพื่อนซึ่งมีหลายรสชาติมากเลยนะเพื่อนๆคนไหนที่เคยกินนะเคยลองนะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่า มัน อร่อยหรือเปล่านะหรือว่ามัน มีจุดเด่นที่ตรงไหนนะทำไมต้อง Celsius นะนี่นะเพื่อนมีหลายรสชาติเลยนะ Sparkling นะมีรสแตงโมมีรสพีชนะหลากหลายรสชาตินะเพื่อนแล้วก็แบรนด์อย่าง Alani nu นะก็หลากหลายรสชาติเช่นเดียวกันนะเพื่อนซึ่งดีลยักษ์ที่ผ่านมานะฮะสำหรับ Celsius ที่ประกาศกับ PepsiCo นะซึ่งเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะว่า Pepsi เนี่ยเป็นแบรนด์หนุนหลังให้กับ เซลเซียสนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย PEPSI ก็กระจายสินค้าให้กับเซลเซียสเพียงแบรนด์เดียวนั้นเพื่อนแต่ปัจจุบันนะเขาได้ขยายความร่วมมือไปแล้วนั้นเพื่อนก็คือนอกจากจะกระจายให้กับเซลเซียสแล้วนะตอนนี้ PEPSI ก็ยังกระจายให้กับแบรนด์ที่เข้ามาใหม่ของเขานะอย่าง Alani nu ด้วยนะซึ่งดีลนี้นะเพื่อนเป็นดีลที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะ แบรนด์ภายใต้ของเซลเซียสอย่าง Alani nu เนี่ยจะ ถูกกระจายสินค้านะเพื่อนหรือว่า distribute ในตลาดของอเมริกาแล้วก็แคนาดานะซึ่งจะช่วยให้การเข้าถึงของแบรนด์ Alani เนี่ยกว้างขึ้นมากขึ้นนะซึ่งแบรนด์ Alani เป็นแบรนด์ที่เติบโตรวดเร็วอยู่แล้วนะเพื่อนซึ่งเขาจะโฟกัสไปที่ตลาดของผู้หญิงโดยเฉพาะนะการที่ได้ PEPSI เข้ามาช่วยกระจายสินค้าเนี่ยทำให้แบรนด์เนี่ยเข้าถึงผู้บริโภคใหม่ๆได้นะทำให้อาจจะสร้างตลาดนะครับที่เติบโตได้อีกเยอะแยะมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งณปัจจุบันนั้นเพื่อนเซลเซียสเองนะก็ขอซื้อนะครับสิทธิ์การเข้าถึงการจำหน่ายนะของแบรนด์ Rockstar Energy ด้วยนะเพื่อนซึ่งแบรนด์ Rockstar นะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นั้นเพื่อนที่ มีชื่อเสียงมากๆนะครับแล้วก็ ขายดีมากๆนะฮะทั้งในตลาดของอเมริกาแล้วก็ตลาดแคนาดานะครับถ้ากับว่าตอนนี้เนี่ยเซลเซียสมี portfolio ที่ค่อนข้างหลากหลายมากขึ้นฮะครอบคลุมเครื่องดื่มทางด้านสุขภาพหลายแบรนด์ครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เซลเซียสนะครับแบรนด์ Alani nu นะแล้วก็แบรนด์เครื่องดื่มชูกำลังแบบคลาสสิก Rockstar นั่นเองนะครับซึ่งนะฮะเพื่อนๆถ้าลูกค้านึกถึง Energy Drink นะก็ต้องนึกถึงแบรนด์นะครับอย่าง Celsius นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะเพื่อนล่าสุด PEPSI นะครับได้ร่วมนะครับลงทุนนะทุ่มเงินลงทุนถึง585ล้านดอลลาร์นะ ลงทุนใน Celsius ครั้งนี้นะครับทำให้สัดส่วนการถือหุ้นของ PEPSI นะที่ลงทุนใน แบรนด์ Celsius เนี่ยสูงขึ้นเป็น 11% นะครับแล้วก็ยังได้ส่งกรรมการเพิ่มอีกคนนะฮะเข้าสู่บริหารของ Celsius นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย PEPSI เองนะก็มีสิทธิ์นะครับในการชี้นะฮะ นำอนาคตของ Celsius ด้วยเหมือนกันเพื่อนๆถือว่าเป็นความร่วมมือที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะแล้วก็ค่อนข้างที่เป็นดีลที่ใหญ่มากๆนะครับซึ่งคนที่ได้ ประโยชน์จากดีลนี้นะเพื่อนถ้า Celsius ได้เนาะแน่นอนเพื่อนๆก็ได้เข้าถึงลูกค้าใหม่ๆนะมีตัวช่วยกระจายสินค้าอย่าง PEPSI เข้ามานะแล้วก็ Celsius เองนะก็มีแบรนด์หลากหลายแบรนด์นะอยู่ในมือนะทำให้มีโอกาสเติบโตอีกมากนะเพื่อนในตลาดของ Energy Drink นะครับ PEPSI เองนะก็ได้จุดแข็งนะครับ ก็คือในการกระจายสินค้านะเขาก็จะมีแบรนด์หลากหลายเข้ามาในบริษัทของเขานะเพื่อนแล้วก็ แบรนด์เหล่านั้นนะครับก็เป็นแบรนด์ที่เติบโตแรงนะก็ทำให้ PEPSI เนี่ยได้อานิสงส์ตรงนั้นไปด้วยนะครับ นี่คืออาจจะเป็นกลยุทธ์ครั้งสำคัญเพื่อนๆในการปรับกลยุทธ์ครั้งนี้นะ ของ PEPSI แล้วก็ของ Celsius นั่นเองนะครับ ซึ่งตลาดเองนะก็ตอบรับค่อนข้างดีนะเพื่อนจากราคาหุ้นที่มันเด้งขึ้นมาที่ผมให้ดูกราฟ เมื่อตอนต้นคลิปนะซึ่งมันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะว่าดีลนี้ระหว่าง PEPSI กับ Celsius เนี่ยเป็นดีลที่ตลาดเห็นด้วยมากๆนะครับ เรามาต่อกันที่Earning ของ Celsius นะครับ เราก็ไปกันสักไกลเลยนะ เขาบอกว่า growth strategy ของ Celsius นะฮะเขาก็บอกว่าจะเข้าถึงผู้คนให้มากขึ้นนะเพื่อนก็จะดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะด้วยผลิตภัณฑ์ของเขานะ More Place นะก็จะวางขายผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ให้ กระจายไปในหลากหลายสถานที่มากขึ้นนะ More often นั้นเพื่อนเขาก็จะ ทำให้การมองเห็นนะแบรนด์ของ Celsius เนี่ยถูกมองเห็นได้มากขึ้นนะผ่านโฆษณาแคมเปญหรือว่าตัวแทนจำหน่ายอื่นๆนะครับ แล้วก็ปีQ2 2025 เนี่ย Key Message ของเขานะที่ทำให้แบรนด์ของเขาเติบโตนะเพื่อนก็คือนะการได้Alani เข้ามาในพอร์ตนะครับ การที่มีดีลใหม่ๆนะแล้วก็ยอดขายที่มันฟื้นตัวขึ้นมานะเพื่อนแบรนด์ของ Celsius เนี่ยเขาบอกว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยมียอดขาย retail นะหรือว่ายอดขาย ค้าปลีกเนี่ยสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เขาสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้ดีขึ้นนะทำให้ gross margin เนี่ยสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ Q2 นะฮะ financial highlight นะเขาเทียบให้เห็นระหว่าง Q2 25 กับ Q2 24 นะเพื่อนเพื่อนก็จะเห็นว่ารายได้เติบโตถึง 84%นะครับ แล้วก็ใน North America เนี่ยโตขึ้นถึง 87%นะฮะ ตลาดต่างประเทศเนี่ยโตขึ้นถึง 27%นะครับ แล้วก็ gross margin เนี่ยอาจจะลดลงเล็กน้อยนะครับ net income นะโตขึ้นประมาณ 25%นะ net income to common holder นะโตขึ้น 28%นะแล้วก็หลังจากหักค่าใช้จ่ายอะไรเหล่านั้นไปแล้วนะก็อยู่ที่ประมาณ 18%นะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็ adjust อะไรเหล่านั้นแล้วนะกำไรโตระดับ 100%นะถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะแล้วถ้าเทียบครึ่งปี 2025 กับครึ่งปี 2024 นะเพื่อนก็ถือว่าเติบโตขึ้นในทุกๆด้านนะทุกๆ category นะที่เขาแบ่งมาให้เราดู ในตรงนี้นะเพื่อนใครที่เคยสบประมาทเซลเซียสไปนะตอนนี้เขาฟื้นแรงแบบแรงมากๆนะ ซึ่งนะครับแบรนด์เซลเซียสเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันดีนะว่าในอดีตเติบโตได้ดีมากนะแล้วก็มีแย่ไปช่วงหนึ่งตอนนี้กลับมาแล้วนะตลาดของ Energy Drink นั้นเพื่อนก็ยังคงขายดีอยู่นะเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ Celsius นะ Retail Sales นะครับเนี่ย Retail Sales ก็ถือว่าค่อนข้างโตขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะปี 2024 อาจจะ drop ไปบ้างนะเพื่อนๆลองดู Q3 ปี 24 จนถึง Q4 ปี 24 นะ drop จริงนะเนี่ยยอดค่อนข้างนิ่งนะแต่ปี 25 นะฮะตั้งแต่ Q1 มานะโดยเฉพาะ Q2 เนี่ยขายดิบขายดีมากๆนะแล้วก็ contribution นะ category นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าค่อนข้างฟื้นตัวขึ้นมาได้นะ แล้วก็Celsius Holding Retail Sales นะตอนนี้เขาเป็นอันดับที่เท่าไหร่ในตลาดนะแบรนด์อันดับ1นะเพื่อนก็คือ Red Bull นะก็กิน Market Share นะใน Q2 เนี่ยถึง 37% นะครับแล้วก็แบรนด์อันดับที่2นะก็คือ Monster นะกินสัดส่วนประมาณ 27% นะแล้วก็ Celsius เนี่ยก็จะอยู่ที่อันดับที่3นะอยู่ที่ประมาณ 17 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งแบรนด์ของ Celsius เนี่ยก็มีแบรนด์ลูกที่เขาจะจำหน่ายนะ อีกหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ นี่และเทียบให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ย้อนหลังเป็น quarter นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแบรนด์อย่าง Monster เนี่ยสัดส่วนนะครับค่อนข้างลดลงนะฮะแบรนด์ของ Red Bull เนี่ยสัดส่วนนะครับค่อนข้าง stable นะฮะ ส่วนแบรนด์ของ Celsius เนี่ย ก็เติบโตขึ้นนะเพื่อนๆได้ market share ที่สูงขึ้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเพื่อน อันนี้ Celsius Holding Consolidated Revenue นะฮะรายได้นะเพื่อนรายได้ Q2 เนี่ยถือว่าโตขึ้นแบบโอ้โหก้าวกระโดดมากๆนะทั้ง North America แล้วก็ International นะเพื่อนลองสังเกตนะ International เนี่ยยังเป็นสัดส่วนที่เล็กอยู่นะการขยายตลาดต่างประเทศยังเป็นโอกาสของหุ้นตัวนี้อยู่นะเพื่อนจะเห็นว่าสัดส่วนของสีส้มเนี่ยยังเล็กอยู่นะเมื่อเทียบกับในตลาดของอเมริกานะซึ่ง Q2 เนี่ยเป็นอะไรที่ฟื้นตัวแรงมากๆนะจึงทำให้ราคาหุ้นนะขึ้นมาได้แรงมากๆนะจากต้นปีนะบวกเป็น100กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ไม่แปลกใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รายได้นะ5 quarter ที่ผ่านมานั้นเพื่อนเนี่ย จากปี 2024 ที่ทำให้หุ้นร่วงเนาะรายได้มันหดตัวนะเนี่ยหดตัว 31% หดตัว 4% นะครับ Q1 ปี 25 เนี่ยก็ยังไม่ค่อยฟื้นดีนะฮะก็ลบ 7% อยู่เนาะแต่ Q2 ปี 25 เนี่ยฟื้นแรงมากนะฮะโตมาถึง 84% นะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับ บริษัทนะฮะแล้วก็นักลงทุนก็ค่อนข้างพอใจแล้วก็ว้าวมากๆนะกับ Q2 ที่ผ่านมานะครับ รายได้ของ International นั้นเพื่อนถึงแม้ว่าจะเป็นสัดส่วนที่เล็กนะแต่ในระยะยาวก็ถือว่าเป็น ขาขึ้นนั้นเพื่อนเนี่ยตัวเลขโตขึ้นตลอดนะเนี่ยจาก 18 เป็น 20 22 24 นะก็อันนี้ก็ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะในตลาดต่างประเทศก็ตอบรับค่อนข้างดีนะครับสำหรับรายได้นะ แล้วก็ gross profit นั้นเพื่อน อัตรากำไรขั้นต้นนั้นเพื่อนเนี่ย ปี 2024 เนาะเพื่อนๆลองสังเกตนะ Q3 เนี่ยมันอัตรากำไรขั้นต้นมัน drop จริงๆนะเนี่ย จาก 52 ลงมาเหลือ 46 ใช่ไหมไป 50 นะฮะแล้วก็ 52 drop ลงอย่างเห็นชัดๆนะครับแล้วก็ adjust EBITDA เนี่ยก็ลดลงด้วยนะฮะแต่พอ Q2 ปี 25 เนี่ยสร้างการเปลี่ยนแปลงนะเพื่อน ฟื้นแรงนะครับก็ตามที่ผมพูดไปเลยนะฮะ ดูไตรมาสล่าสุดแล้วเหมือนจะดีเลยนะเพื่อนๆราคาหุ้นในตอนนี้มันน่าสนใจหรือเปล่านะครับสำหรับราคาหุ้นเซลเซียสนะเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่ประมาณ62เหรียญนะฮะใครทันที่ 20-30 ต้นๆบ้างเพื่อนๆนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้สนใจเลยนะกลับมาดูอีกทีอ้าวทะยานฟ้าไปแล้วนะฮะ เพื่อนๆลองสังเกตนะ52 week range นะราคาต่ำสุดนะครับที่ประมาณ21เหรียญนะครับใครได้ตรงราคานี้เนี่ยโอ้โหยิ้มแก้มปริแล้วนะฮะตอนนี้น่าจะได้หุ้นเด้งไปเรียบร้อยนะครับมูลค่ายุติธรรมของหุ้นนี้นั้นเพื่อนอยู่ที่ประมาณ58เหรียญนะครับซึ่งมีdownside นะประมาณเกือบๆ 7% นะครับก็ถือว่าขึ้นไปเกินพื้นฐานแล้วนะจาก การที่ตลาด FOMO แล้วก็ค่อนข้างพอใจในผลงานมากๆนะจึงทำให้มีแรงเข้าค่อนข้างเยอะนะ Financial Health นะเพื่อนๆถือว่ายังเป็นบริษัทที่งบการเงินแข็งแกร่งอยู่นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะนะได้ถึง 4 คะแนนนะแล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมานะบวกไปถึงเกือบ 40% นะเพื่อนๆ3 เดือนที่ผ่านมานะครับบวกไป 65% นะฮะ1 ปีที่ผ่านมานะบวกไป 71% นะครับ 5 ปีนั้นเพื่อนก็ยังเป็น time frame ที่ยังอยู่ในช่วงที่เขาดิ่งหนักนะก็บวกไปถึง 897% นะแล้วก็ ตั้งแต่เข้าตลาดมานั้นเพื่อนก็บวกไป 8,000 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ โอ้โหนะฮะจะอะไรขนาดนั้นนั้นเพื่อนยิ่งกว่าหุ้นเทคอีกนะครับ แล้วถ้าเอามาเทียบกับคู่แข่งนะคู่แข่งที่ทำธุรกิจคล้ายๆกันนะอยู่ในแบรนด์นะฮะเครื่องดื่มแบรนด์ Energy Drink นะเพื่อนก็จะมีทั้งแบรนด์ที่เรารู้จักแล้วก็แบรนด์ที่เราไม่รู้จักเนาะก็จะมี Celsius นะครับ แล้วก็แบรนด์เหล่านี้นะผมก็ไม่รู้จักนะก็มี Monster เทียบมาด้วยนะครับมี PEPSI นะมี Coca-Cola นะเราจะเทียบกันระหว่าง Forward PE นะครับ Free Cash Flow นะแล้วก็รายได้เติบโตเฉลี่ย 5 ปีนะเรามาดูกันที่แกน X ก่อนนะครับแกน X ยิ่งอยู่ทางซ้ายมากๆนะแสดงว่าหุ้นนั้นราคาถูกนะซึ่งถ้าเทียบระหว่าง Monster กับ Celsius เนี่ย Celsius แพงกว่านะเพื่อนๆ PE forward อยู่ที่ประมาณ 54 เท่านะในขณะที่ Monster อยู่ที่ประมาณเกือบๆ33 เท่านะครับ ในแง่ของราคา Celsius แพงกว่านะฮะแล้วก็ถ้าในแง่ของ Free Cash Flow นะยิ่งอยู่สูงยิ่งมีเงินสดนะอิสระมากนะครับซึ่งถามว่า Monster กับ Celsius เนี่ยใครมี Free Cash Flow ที่ดีกว่ากันนะ Free Cash Flow ของ Monster เนี่ย 3% นะครับแล้วก็ Celsius เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.3% ครับอันนี้ Monster ทำได้ดีกว่านะครับและในด้านของราคาเติบโตเฉลี่ย 5 ปีนะก็ขนาดของวงกลมนะเพื่อนจะเห็นว่า Celsius เนี่ยยืน 1 เลยนะ รายได้เติบโตเฉลี่ย 5 ปีเนี่ยสูงถึง 78% นะในขณะที่ Monster เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12% เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ยังมาแรงนะแล้วก็ดังได้ใจนักลงทุนอยู่นะฮะแม้ว่าจะสูญเสียความเชื่อมั่นไปในช่วงหนึ่งนะที่โดนถล่มเทขายนะแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาได้อย่างโอ้โหเฉิดฉายมากๆนะแล้วก็ถ้าเอามาเทียบกับกลุ่มแล้วก็มาเทียบกับ S&P นะเพื่อนราคาเนี่ยโอ้โหไปไกล S&P แล้วก็กลุ่มมากๆนะแม้ว่าช่วงหนึ่งนะครับที่ราคาเขาจะถูกถล่มเทขายลงมาขนาดนี้นะเพื่อนแต่ก็ยังทำผลงานได้ดีกว่า S&P นะใน Time Frame 5 ปีนะและในตอนนี้เนี่ยฉีกหนีจาก S&P ไปได้ค่อนข้างไกลมากๆแล้วนะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วนะครับว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยจนถึงที่ผมรีวิวงบณปัจจุบันให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะกับหุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าโอเค รู้สึกกลับมาชอบเซลเซียสอีกครั้งนะ ราคาในตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่าราคาเขาขึ้นมาได้สูงมากแล้วนะ ถามว่ามี upside ไหมนะฮะเพื่อนๆ หากพิจารณาจากจุดสูงสุดเนี่ยก็พอจะมี upside นะ แต่กว่าจะไต่ขึ้นไปเนี่ยมันก็ต้องผ่านต้านนะครับ ซึ่งต้านนี้ก็เป็นต้านที่คิดว่าน่าจะแข็งพอสมควรนะฮะ หากใครอยากจะได้หุ้นนี้นั้นเพื่อนผมว่าถ้ารอย่อก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ใครคิดว่าน่าจะลงทุนในระยะยาวนะ ไม่สนใจราคาพร้อมจะ DCA จะร่วงแค่ไหนนะ ก็พร้อมจะ DCA ราคาปัจจุบันก็น่าพิจารณาเหมือนกันเพื่อนๆ ไม้นะครับที่พิจารณานะ 59 นะครับ 59 แล้วก็ต่ำเลยนะฮะที่ประมาณ 41 นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ และยังมีอีกหลายหุ้นมากๆนะเพื่อนที่มีลักษณะ pattern แบบนี้นะฮะก็คือทำผลงานได้ดีมาโดยตลอด แย่นะฮะในปีนั้นนะครับหุ้นถูกถล่มเทขายนะเพราะสูญเสียความเชื่อมั่นนู่นนี่นั่น หุ้นจะแย่แล้วหรือเปล่านะพอปีถัดไปหรือว่าไตรมาสถัดไปกลับทำผลงานมาเติบโตอีกครั้งนะ จึงมีแรงเข้านะตลาดทุนมันเป็นแบบนี้จริงๆเพื่อนๆนะครับ ซึ่งนี่คือบททดสอบนะที่เพื่อนๆถ้าเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาแล้วนะฮะเพื่อนๆจะต้องผ่านบททดสอบแบบนี้ให้ได้นะและเชื่อว่าในพอร์ตของเพื่อนๆบางคนฮะน่าจะมีหุ้นที่เป็นบททดสอบแบบนี้อยู่นะครับ อันนี้เราก็ต้องกลับมาคิดกับตัวเองแล้วนะว่า เราเนี่ย เลือกมาดีหรือยังฮะถ้าเราเลือกมาดีแล้วนะก็ต้องไว้ใจเขานะครับ แล้วก็พร้อมที่จะผ่านวิกฤตไปกับเขานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะการบริหารความเสี่ยงแต่ละคนก็มีกลยุทธ์ของแต่ละคนเนาะบางคนอาจจะรับไม่ได้นะฮะหรือว่ามันเสี่ยงสูงมากเกินไปที่เราจะเห็นเงินต้นของเราลบลงไปเรื่อยๆนะลบในระดับ 60-70% นะเพื่อนๆเป็นเราเนี่ยก็คงจะรู้สึกหวั่นๆใจเนาะถ้าเงินนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่เงินเย็นมากเกินพอนะหรือใครอาจจะมองว่า รับไม่ได้นะที่จะลบถึงขนาด 70% ถ้าลบแค่ 10-20% ก็คัดลอสดีกว่านะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะแล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนเลยนะครับแต่ที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เราอาจจะเคยผิดพลาดเนาะผมเองก็เคยผิดพลาดนะแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยผิดพลาดนะซึ่งมันจะเป็นบทเรียนนะให้เราได้แข็งแกร่งมากขึ้นนะในตลาดหุ้นของอเมริกานะครับเราเป็นนักลงทุนสายระยะยาวอยู่แล้วเพื่อนๆนะครับซึ่งระยะยาวในตรงนี้เนี่ยเราพูดอยู่สม่ำเสมอเนาะซึ่งขอให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นสายระยะยาวจริงๆนะทั้ง mindset แล้วก็ทั้ง การกระทำซึ่งการลงทุนใน portfolio ของเราด้วยนะและหวังว่า portfolio ของเพื่อนๆนะจะเป็น portfolio ที่เติบโตได้แบบยั่งยืนนะเพื่อนแล้วก็ถ้ามีเคสไหนนะที่ มันเป็น case study ที่มาสอนเราได้อีกนะก็ลองคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะเพื่อนเผื่อผมเนี่ยจะเข้าไปส่องด้วยนะเพราะจริงๆหุ้นในตลาดอเมริกามันมีเยอะมากเลยเนี่ยผมก็ดูไม่ทั่วด้วยนะอย่างเซลเซียสเนี่ยผมเคยทำข่าวช่วงนึงนะที่เขาร่วงหนักๆเนาะพอมันร่วงหนักๆนะคนเลิกสนใจไปผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ไม่ได้สนใจหุ้นตัวนี้เหมือนกันนะครับและกลับมาดูอีกทีโอ้ทะยานฟ้าไปแล้วนะครับ